จับเอว อ่ะ จับเอว จับเอว สาวเฒ่าวางเอวเท่ากะละมัง ปะแป้งปายัน อินเตอร์เป็นของใครกัน
เป็นของหนู
เป็นของหนู อ่ะ กอดตัวเอง กอดตัวเอง เป็นของตัวเอง กอดตัวเองสิ เออ น้องเป๊เป็นของใครกัน
เป็นของคุณครู
เป็นของคุณครูอีก อ้าว น้องเป๊เป็นของคุณครู น้องเป๊เป็นของคุณครู อ้าว
เออ กอดกันเข้าไป
กอดกันเข้าไป เอ้า เป็นของคุณครูเหรอ เป็นของคุณครูเหรอ โอ้ย ลืมไปเมื่อกี้เป็นของตัวเอง สาวเฒ่าวางเอวเท่ากะละมัง ปะแป้งปายัน รัตนาเป็นของใครกัน เฮ้ย รัตนาเป็นของใครกัน ถ้าเป็นของฉัน ฉันรักตายเลย ตายเลย อ่ะ อินเตอร์เป็นของใครกัน อุ๊ย เออ อินเตอร์เป็นของคุณครู เออ ลืม อ่ะ นิวตันเป็นของใครกัน นิวตันเป็นของใครกัน เออ น้องนิวเป็นของใครกัน น้องนิวเป็นของใครกัน เออ นิวหายไข้เลย หายแล้ว หายแล้ว ออกกำลังกายแล้วแข็งแรง ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง
เดี๋ยวนะ ครูจะเก็บแก้วล้างให้ก่อน
ดังสายน้ำชุ่มฉ่ำเย็น ดังนภาบาน
พัฒนากล้ามเนื้อ ตัดกรรไกรเด้อ
นั่งลงเบาๆ นั่งลงเบาๆ เบาไหมคะ
เบาแล้วค่ะ
อ่ะ อินเตอร์หันหน้ามาสิคะลูก หันหน้ามาข้างหน้า เออ อ่ะ มือวางที่ตักเลย นั่งลง แล้วก็ยืดหลังขึ้นตรงๆ หายใจเข้าลึกๆ ปอดจะได้แข็งแรง เราจะได้มีเสียงอันทรงพลัง จะได้ออกเสียงได้ ออก ทำไมเสียงครูยาวจังเลย เสียงเด็กๆ ยาวไหม เอาเสียงให้คงที่ไม่ใช่ อี เอ อา โอ เอ อ อา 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 โอ้ย เยี่ยม อู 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 ออกเสียงด้วยนิวตัน เธอจะไม่แข็งแรงนะ ลุกขึ้น นั่งดีๆ ค่ะ อี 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 แอ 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 แอะ แอะ อ๋อ ออ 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 กอสระอำ อ่าง